ความต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลแพทองธารไอ้รายละเอียดที่อยู่ในตัวหนังสือเขียนไว้ชัดเจนครับข้อมูลเนี่ยผมก็รอวันหนึ่งว่าเมื่อไหร่ท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์ท่านสมชายจะมีจังหวะเอามาเปิดเผยต่อพี่น้องประชาชนให้ทราบบ้างแต่พี่น้องครับไอ้ตัวเงินงบประมาณที่จะเอามาใช้ในระยะที่สองนี่ล็อตแรกได้ใจครับเสียงทักท้วงจากสำนักงบประมาณก็ดีธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดีปปช.ก็ดีไม่สำเนียกครับได้ใจทำอีกในล็อตที่สองเพื่อให้ได้จำนวนเป้าหมายตามที่ได้หาเสียงไว้คราวนี้เงินไม่พอทำยังไงก็ไปเอาเงินที่จะไปใช้หนี้ห้าธนาคารเนี่ยซึ่งเป็นธนาคารของรัฐเอามาใช้อันนี้ก่อนเขียนไว้ในหนังสือที่นำเสนอต่อกรรมาธิการซึ่งท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์ก็มีเอกสารชิ้นนี้เสนอต่อกปปช.พร้อมกับรีมายคือการทวงให้ย้อนถึงข้อมูลเดิมที่ปปช.เคยมีหนังสือถึงรัฐบาลว่านี่ท่านก็เคยมีหนังสือทักท้วงว่าถ้าดำเนินการมันจะผิดนะส่งกลับไปให้ที่ปปช.เพื่อรีมายหรือเพื่อเตือนจิตสำนึกให้รู้ว่าท่านก็เคยเตือนเรื่องนี้ไปที่รัฐบาลนะและในหนังสือที่ปรากฏอยู่ในเอกสารการประชุมกรรมาธิการก็บอกชัดว่าจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยเป็นความประสงค์ของรัฐบาลที่จะขอเลื่อนการจ่ายเงินการชำระหนี้ธนาคารคือผมมีความรู้สึกว่าการบริหารชาติบ้านเมืองเนี่ยมันต้องละเอียดรอบคอบต้องคิดในทุกมุมทุกมิติไม่ใช่ปล่อยให้เอกสารปล่อยให้การทำสำนวนแบบนี้มันปรากฏออกมาครับแน่นอนที่สุดพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารท่านก็ปิดบังไม่ได้นี่ประจานตัวเองนะครับว่าเงินก้อนนี้คือรัฐบาลให้เลื่อนการชำระออกไปเพื่อนำไปใช้โครงการที่มันเป็นภาระผูกพันการดำเนินธุรกิจตามนโยบายของรัฐนี่ครับพอเขียนออกไปแบบนี้เนี่ยปัญหาเกิดเพราะความผิดสำเร็จเรามีความเชื่ออย่างนั้นครับเพราะภายใต้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทั้งวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามก็กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าเงินที่จะเอาไปใช้เงินต้นใช้ดอกเบี้ยอย่าไปแตะพี่น้องเราที่มีประสบการณ์กู้เงินธนาคารมาซื้อบ้านผ่อนบ้านมันก็ต้องมีระเบียบวินัยของตนเองใช่ไหมครับธนาคารเขาตกลงว่าคุณจะต้องใช้เงินต้นจำนวนเท่านี้และเป็นดอกจำนวนเท่านี้นะเซ็นตกลงยินยอมเมื่อถึงเดือนก็ต้องเอาเงินต้นไปส่งตามจำนวนที่ว่าเป็นดอกเบี้ยจำนวนที่ว่ามันก็แฟร์ๆครับเพราะตั้งใจจะไปกู้เงินเขาแล้วและเราก็เห็นว่าศักยภาพของเราสามารถผ่อนได้รัฐบาลก็เฉกเช่นเดียวกันครับกู้เงินมาแล้วและเงินกู้ที่มาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเงินกู้ที่จะเอามาสร้างประโยชน์โภคผลให้มันก่อให้เกิดกับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนมันเป็นเงินกู้ที่เอามาชำระหนี้โครงการจำนำข้าวที่ศาลท่านพิพากษาตัดสินจำคุกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สี่สิบสอง ปีนั่นแหละ